สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 32 นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ หลังที่ จบ คลิป EP ที่ 32 แล้ว ผมก็จะหยุดพัก 1 วัน เพราะว่าผม ได้ทำการ ขายบ้านในที่นี้นะครับ แล้วก็ไปอยู่บ้านใหม่ที่ รังสิต เพราะว่าฐานลูกค้าของแฟนผมเนี่ยเยอะนะครับที่นั้น ส่วนที่นี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีแค่ปะปลาย สู้ที่นั่นไม่ได้นะครับ แล้วอย่างหนึ่งที่นี่มันก็เสียงดังด้วยนะครับ เวลาผมจะอัดคลิปแต่ละทีเนี่ยก็มีแม่ค้าทะเลาะกันบ้างอย่างเมื่อวานก่อน ตั้งแต่ 9 โมงเช้า จนถึงบ่าย 3นะครับ เราก็ไม่ว่านะครับเพราะว่า หนักนิดเบาหน่อยก็ ให้อภัยซึ่งกันและกันครับ เสียง ขวดแตกบ้าง เสียงหม้อเสียง ตะหลิวบ้างนะครับ แต่ตอนเช้ามาก็ถูกกันนะครับอย่างว่าเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับอยู่ที่ว่า ใครจะจัดการได้ดีกว่ากันเท่านั้นเอง แล้ว ลูกศิษย์ของผม รุ่นแรกไม่ว่าจะเป็นมงคลโต้งสุทินอาสามาทุกคนนะครับมาช่วยย้ายของ ผมเองก็บอกว่า พี่ได้คนแล้วไม่ต้องมา พวกเขาก็หัวรั้นนะครับ บอกว่าอาจารย์ พวกผมเองไม่นิ่งดูดายอยู่แล้ว อาจารย์มีบุญคุณกับผมเยอะยังไงผมก็ต้องมาช่วยย้ายแค่ได้ถือหมอน ถือ ของใช้ส่วนตัวก็ยังดี อ่ะไม่ว่ากันนะครับ อย่างน้อยก็ได้พบปะ สังสรรค์ ลูกศิษย์เก่านะครับรุ่นแรกเลย ยังไงก็ขอบคุณโต้งมงคล สุทินล่วงหน้าด้วยนะครับ บอยก็อยากมานะครับ คือพวกเขามีไลน์กลุ่มด้วยกันอยู่แล้ว บอยบอกว่าอยู่ไกลอยู่ยโสธรถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะไปด้วยนะครับ ธินกรพวกนี้ก็มานะครับมาหมดเลย 7-8 คนนะครับ ก็นี่เป็นอีก ความ ภาคภูมิใจนะครับที่ผมมีกับลูกศิษย์รุ่นแรกๆแล้ววันนี้ ผมก็มีเรื่องราวของไอ้หนุ่มคนหนึ่ง สุดยอดแห่งการเล่นพนันนะครับ ผมได้โทรคุยนะครับเรื่องราวผมไม่ได้จดหรอก แต่เป็นเรื่องราวที่ มันมีจุดที่น่าสนใจเยอะ เล่นแบบไม่เหลืออะไรเลยไม่ต้องไปคิดถึงใครเล่นอย่างเดียว ชีวิตนี้ผูกติดกับพนันอย่างเดียว วันๆไม่ทำอะไร คิดแต่เดินหน้าเล่นพนันอย่างเดียวนะครับ สำหรับน้องคนนี้ ชื่อว่า โน้ต ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปู บอกแค่นี้แหละ ดูพนันที่เล่นนะครับ ชนไก่ ดัมมี่ ป๊อกเด้ง สล็อตบาคาร่าเล่นหมดแบล็กแจ็คอะไรที่เป็นพนันออนไลน์เอาหมด ทำงานมีเงินเดือนแต่เงินไม่เคยเหลือ เต็มที่เหลือ 3,000 ค่าห้องไม่ต้องจ่าย เขาล็อกเดือนหนึ่ง กลับมาขอเขาอยู่ใหม่ สุดยอดเลย แฟนเคยมีแต่เลิกแล้ว มีเลิกอยู่งั้นแหละส่วนมากก็จะได้สาวที่ทำงานคาราโอเกะ รักกันวันเดียวนะครับ ตอนเช้ามาก็เลิกกัน รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน เล่าให้ผมฟังนะครับ ยาบ้าก็เอาแต่ว่า ช่วงนี้เอาพนันออนไลน์ก่อน โอ้โห ผมบอกว่าไอ้ทิศเองมันสุดยอดจริงๆเลย แล้วถ้าโดนเขาล็อกห้องไปอยู่อย่างไร ผมก็มีเพื่อนมีหน่วยงานของผมนะครับพี่อ๊อฟ และหน่วยงานของเองเนี่ยมัน เป็นเหมือนกันไหมหนักกว่าผมอีก เอ้า ทำไมยังมีห้องอยู่อ่ะ เพราะว่า พี่สาว หรือญาติๆของมันจ่ายค่าห้องให้เลยได้อยู่ต่อ ผมถามว่าข้าวกินกี่เวลา กิน3 เวลาเลยพี่อ๊อฟอ้าว ทำไมถึงกิน3 เวลาเลยอ่ะ ไม่ต้องกลัวพวกเพื่อนผมอ่ะเขามีข้าวพี่ ไปขอเขากินตอนไหนก็ได้ อ้าว แล้วทำงานทำไรมีข้าวเลี้ยงไหมมีแต่ว่า ผมก็กินข้าวโรงงานนี่แหละแต่ว่า หลักๆ ก็จะเอาเงินที่เหลือไปเล่นพนัน โอ้โห ในโรงงานมีคนดูถูกไหมตอนนั้นผมถามนะ อย่าว่าแต่ดูถูกเลยพี่อ๊อฟผมเลยจุดนี้มาเยอะแล้ว ผมไม่แคร์ คำพูดของใครแล้ว ในโรงงานของน้องอ่ะ มีพนักงานทั้งหมดประมาณ300คน ติดหนี้เขาเกือบ100คนนะครับ50 บาทบ้าง40 บาทบ้าง 2,000 3,000 เยอะสุด 5,000 จนเขายกหนี้ให้นะครับเป็นบุคคลพิเศษในโรงงาน สุดยอดเลย แล้วผมก็ถามว่าอยากมีอนาคตเหมือนเขาไหม อยากมีพี่อ๊อฟ แต่ดูสภาพผมอะ ในวัยที่39แล้วคิดว่า อนาคต มันจะอยู่ตรงไหน ผมเองก็บอกว่ามันแก้ได้นะ เรายังสามารถปรับปรุงตัวเองได้นะเงินเดือนเราก็10,000 กว่าบาท บัตร ATM ก็อยู่กับเขา น้องมันบอกว่าถ้าผ่าบัตร ATM ได้เนี่ย แบ่งเป็นซีกๆเนี่ยไม่พอนะครับ ไม่พอแบ่งเจ้าหนี้ ผมเองสัมภาษณ์ ผมก็โอ้โห ว่ายศักดามันหนักแล้ว หมอนเนี่ยหนักกว่าอีก แล้ว เติมเงินไปเล่นพนันออนไลน์อ่ะมีเงินที่ไหนมาเล่น น้องบอกว่าเท่าที่หาได้พี่อ๊อฟ สล็อตเนี่ยปั่นเบสละ 0.5 ก็มี บาทหนึ่งก็มี บางทีมี10 บาทปั่นได้50 บาทก็ดีใจนะครับ แต่ถอนไม่ได้หมดเหมือนเดิม สุดยอด แห่งการใช้ชีวิต ศักดาอยู่ไหนเนาะนี่ จับบัดดี้หรือเปล่าไม่รู้นี่ หรือศึกดาร์บี้แมตช์ไปเลยจับ แชมป์ชนแชมป์ช้างชนช้างไปเลยเนี่ยเรื่องราวเนี่ย ถ้าคลิปของผมมีการส่งประกวดเนี่ยเอาเรื่องราวของไอ้น้องเนี่ยไป ชิงกับศักดานี่ คะแนนน่าจะสูสีกัน เวลาเจอสาวสวยๆเนี่ยแซวเขานะครับ วิดวิว แต่งตัวหล่อนะครับ แต่คุณเชื่อไหมกางเกงก็กางเกงของเพื่อน มีอย่างเดียว ที่เป็นของตัวเอง ก็คือกางเกงในนะครับ เสื้อก็เสื้อของเพื่อน บางทีนาฬิกาที่ใส่ก็ของเพื่อน ผมก็ขำเหมือนกันนะครับ มีกางเกงในที่เป็นของตัวเอง โอ้โห แล้วผมถามว่าแล้วไอ้ ชุดพนักงานของเรามันอยู่ไหนไปยืมเขาใส่อะ กระโดดเขาล็อกห้องพี่ออฟเจ้าที่ไหนไปใส่โอ้โห สัมภาษณ์ไป ก็อดขำไม่ได้นะครับ ไอเราขำนี่ คือ ขำแล้วก็ แนะนำน้องไปด้วยนะครับ ว่าเราหาทางพูดคุยกับ เจ้าของหอพักดีกว่าไหมดีกว่าจะต้องมาวัดดวงไปแต่ละวันอย่างนี้ น้องก็บอกว่าจะมีอะไรต้องคุยกับพี่อ๊อฟ เขาไม่คุยกับผมเลย ถ้าวันไหน เขาบอกว่าให้ผมย้ายของออก ผมก็มีไปให้เขา500เขาก็ใจอ่อน แล้วก็ล็อกต่อ บางที เปิดห้องมาเอาเอกสารนะครับเปิดชั่วโมงเดียวแล้วก็ล็อกก็มีเหมือนกัน เอา ว่ากันไป แล้วผมถามว่าได้กลับบ้านกลับอะไรบ้างไหม ก็กลับครับแต่ว่า พ่อกับแม่ผมก็แยกทางกันแล้ว นี่แหละครับสิ่งที่น่า สะเทือนขวัญเพราะว่า โน้ตเนี่ยพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กอยู่กับยายยายก็เสียแล้ว มีแต่ ญาติพี่น้องนะครับเวลากลับไปมันก็ไม่เหมือนเดิม ผมก็ถามว่ากลับไปบ้านเนี่ย สนุกไหม มันก็สนุกพี่อ๊อฟ แต่เกือบจำทางกลับบ้านไม่ได้เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้กลับนานนะครับเขาพัฒนา ดีไม่ดียังเคยขี่มอเตอร์ไซค์เลยบ้านตัวเองเลย มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ซึ่งเขามีอยู่ในอำเภอ แล้วยัง แฝงด้วยข้อคิดอีก จาก อำเภอตัวเอง ไปหมู่บ้าน ของตัวเองเคยอยู่เนี่ยค่าวินอ่ะ200เขาเหมาอ่ะ มีตังอยู่210 บาทโอ้โห เอาเข้าไป จ่ายเขาไป200เหลือ10 บาทเด็กมาขอนะครับหลานๆไม่มีให้เขา โอ้โห ถามว่าภูมิใจไหม ภูมิใจที่ได้กลับบ้านนะครับไม่ภูมิใจที่มีอยู่10 บาท คิดในใจว่าเองก็ยังเหลือ แต่ผมก็คิดมากครับพี่อ๊อฟ รู้อย่างนี้ไม่น่ากลับเลยเอ้า แล้วกลับไปทำไมล่ะ คือกลับไป เขาให้ไป ทำบุญ อะไรนะแบบอุทิศส่วนกุศลให้กับ ตากับยายนะครับ เลยได้ลงไป เอาแล้วเงินใส่ซองก็ไม่มีครับไม่มีนะครับอาศัยว่าไป ลงแรงช่วยเหลือเขา ตามนั้น ซึ่ง ก็คล้ายๆผมในตอนนั้นน่ะที่ผมติดพนันน่ะ คล้ายๆกัน ในตอนนั้นมันไม่มีแต่อย่างไรก็ต้องกลับเพื่อไปแสดงความรัก ที่มีต่อยายนะครับบุพการีที่เคยเลี้ยงตัวเองมา พอขึ้นมาทำงานก็มีของฝากนะครับข้าวสาร แต่โดนเขาล็อกห้องอยู่ก็ไปไว้ห้องเพื่อนนะครับ บางทีนะ หม้อข้าวมี ข้าวสารไม่มี แต่พอข้าวสารมีหม้อข้าวไม่มีอ้าวแล้วหม้อข้าวไปไหน เพื่อนอีกข้างห้องยืมไปแล้วครับเขากลับบ้านโอ้ ขนาดหม้อข้าวยังยืมกันอีก แฟนผม ได้ฟังยังขำเลยนะครับ มันก็เป็นมิติใหม่เหมือนกัน เอาแล้วทำยังไง ก็รอจนกว่าเขาจะกลับบ้านมาแหละเงินไม่มีซื้อแล้วหม้อข้าวพี่อ๊อฟเอาจากไหนอ่ะ ถ้ามีเตาถ่าน ก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวก็หาว่าไฟไหม้อีก นู่นครับเขากลับบ้านไป เป็นอาทิตย์ ถึงได้ไปเอาหม้อข้าวมาและไอ้คนที่ยืมไปก็ไม่คิดจะซื้อใหม่เลยเหรอไอ้หม้อข้าวเนี่ย ผมก็ถามน้องก็บอกว่าไม่รู้เขาเหมือนกัน โอ้โห ตายแล้ว การร้อนมีไหม ไม่มีพี่อ๊อฟ ก็เวลาจะกินมาม่าก็ ต้ม กาน้ำในหม้อข้าวแหละต้มน้ำร้อนในหม้อข้าวแหละ โอ้โห แล้ววันหยุดเราไปไหน ก็ไปหาตีกงตีไก่พี่อ๊อฟ ไปหาดูว่าจะมีคนมาหลงกลพวกผมหรือเปล่า พอได้เงิน มากิน พอได้เงินมาซื้อกับข้าวกินบ้าง ผมก็ถามว่าอร่อยสุดของเราในแต่ละวันเนี่ยมันคืออะไร อร่อยสุดเลยก็ คงจะเป็นพวก ลาบก้อยแหละ ผมถามว่าได้เงินมาจากไหน ก็ไปตีไก่นั่นแหละครับ ชนะลุงแก่ๆมาได้มา100 กว่าบาทก็ได้มาซื้อลาบก้อยกินกัน แล้วหลักๆของเราเลยอ่ะเรากินอะไรทุกวันนี้ ไข่เอาไปผสมน้ำ แล้วก็นึ่ง กินกี่คน กิน3 คน ถามหน่อยแล้วแต่ละคนมีเงินเดือนกันทุกคนไหมมีพี่ออฟแต่มันติดพนันน่ะ แล้วก็ติดรายวันแล้วก็ติดเงินกู้เขามันเงินไม่เหลือหรอก ผมก็บอกว่า เองก็เอาของของเองมาอยู่ด้วยกันเลยจบแล้วหารค่าห้องกัน น้องก็บอกว่าผมก็เคยมีความคิดอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวรอจังหวะก่อน บางทีห้องมันก็ไม่เหมือนห้องพี่ออฟ พวกมากินเหล้าบางทีเต็มไปหมดไม่รู้ว่าที่นอนอยู่ตรงไหน บางทีผมก็อยากนอนผมก็กลับห้อง ผมเองฟังแล้วก็รู้สึกสงสารเหมือนกันนะครับ เนี่ยชีวิตแต่วัดดวงไป วันต่อวันเลยโน้ตอะ ถามโน้ตว่าโน้ตย่อท้อต่อชีวิตบ้างไหม มันก็มีบ้างพี่อ๊อฟแต่ผมก็ไม่เคยย่อท้อ ผมเป็นหนี้เขาก็จริงอ่ะเขาก็หักผมไปงั้นอ่ะเดี๋ยวมันก็หมด เอ้าถ้าหมดแล้วเราสร้างใหม่ไหม ก็เคยมีสร้างใหม่แต่รอบนี้ ก็จะเลิกให้จริงจังเลยพี่ไม่เอาแล้ว แต่การพนันน่ะมันก็อย่างที่พี่พูดแหละเวลามีเงินเข้ามามันก็ต้องเล่น เพื่อนผมแต่ละคนเนี่ยจีบสาวเนี่ยไม่มีใครเขาเอาหรอกพี่อ๊อฟ ทำไมอ่ะ ไม่มีจะกินเลยแต่ละคนอ่ะโอ้โหตรงมากก็ยอมรับ ว่าตรงจริงๆ ผมถามว่าในตัวเราตอนนี้เรามีเงินเก็บกี่บาท120 บาทพี่อ๊อฟ แล้วมันจะกินได้กี่วัน ก็แบ่งกันคนละ5 บาทคือเฉลี่ยกันน่ะ ข้าวสารก็มีแล้วพี่อ๊อฟก็ ที่เหลือไปหาเก็บผักบุ้งเก็บอะไรมา ผัดกินน่ะแต่ใช้ชีวิตอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันพี่อ๊อฟไม่ต้องหรูหราอะไร นี่แหละข้อคิดที่ โน้ตมันสอน กฐินเกิดข้างทาง ซื้อปลาร้าสับมา ก็เก็บมากิน นี่แหละครับข้อคิดมีอะไรกินไปก่อน เรารู้ว่าเราทำอะไรผิด เราติดพนัน แต่ชีวิตมันเลือกเกิดไม่ได้ มันจำเป็นต้องกินบังคับกิน หัวดีนะ ไปเจอพวกพม่าเนี่ยเขาหาปลาหาอะไรเนี่ย ไปคุยยังไงไม่รู้จนได้ปลามา 2-3 ตัวโดยที่พม่าไม่เอาเงินอ่ะ มนุษยสัมพันธ์ดีขนาดไหน ก็ได้ปลาเหล่านั้นแหละมาต้ม มะเขือเทศพวกพริกก็ไปเก็บเอาตาม โรงงานนะครับที่เขาปลูก คือโรงงานตัวเองอ่ะมีรอพอปลูกก็ไปขอเขา พริกผงก็ไปขอ แม่บ้าน ในโรงอาหาร ขอเข้ามา บางทีการใช้ชีวิตของโน้ตเนี่ยมันก็น่าเอาไปปรับใช้เหมือนกันนะ มะขามเปียก ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อ ขี่จักรยานไปเก็บ ใต้ต้นเนี่ย แล้วเอามา เอาไว้มา ต้มปลาต้มอะไร คุณลองคิดดูว่ามันก็จริงอ่ะ ผมก็บอกว่าแต่เราก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไปนานๆก็ไม่ได้เราก็ต้องมีอนาคตบ้าง มันก็จริงแหละพี่ออฟแต่ตอนนี้มันก็ต้องแก้ไขไปก่อน แก้ไขทีละ step ไปก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าพวกผมอะตั้งหลักได้ก็คงจะมีเงินนี่แหละ KFC ยังไม่รู้เป็นยังไงเลยนะ6 เดือนยังไม่เคยรู้จักเลย แล้วผมก็ถามว่าโน้ต ถ้าเราเลิกพนันได้อะ พี่จะขอ อาสาแบบระดมทุนพี่มีลูกศิษย์เยอะ บริจาคสิ่งของให้เราเราเอาไหมโน้ตว่าไม่เอาครับพี่อ๊อฟผมไม่เอา ถึงผมไม่มีกินก็จริง ผมจะไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร ผมใช้ชีวิตอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว ผมมีความสุขแล้ว คือ ผมยอมรับได้ ผมมีข้าว ผมมีประจอมเนี่ย ผมขี่จักรยานออกไป ไปเห็นผักตรงไหนผมก็เก็บ มาจิ้มผมก็มีความสุขแล้วพี่อ๊อฟผมอยู่ได้ แต่ผมก็บอกว่าการใช้ชีวิตของเราอ่ะ มันพอเพียง แต่การกระทำของเรามันผิดนะเราไปเล่นพนัน ครับผม เองก็ยอมรับแต่เจอคลิปพี่ผมก็พยายามจะเลิก ไอเน็ต ที่ตัวเองดูคลิปผมก็คือ Wi-Fi หอพักแหละ ก็ได้เข้าดูกันก็มีโน้ตดูคลิปผมคนเดียวพวกเพื่อนๆก็ไม่ได้ดู ตามที่โน้ตไล่ผมฟังแหละ เห็นไหมครับแต่ละคนน่ะผมว่าศักดาหนักแล้ว ศักดามีเมียมีอะไรแต่ว่าโน้ตไม่มีนะครับ อยู่ใน รูปแบบ อย่างเงี้ยมาประมาณ 3-4 ปีแล้วแหละที่ผมถาม เห็นไหมเขาไม่ต้องการขอความช่วยเหลือจากใคร เขาอยากสู้ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้เขาเลิกพนันได้3 วันแล้วเขาบอกกับผมอะ ถ้าเงินเดือนออกมาเขาก็ทยอยใช้หนี้ แล้วเขาก็จะดูคลิปผมแล้วเขาก็จะแก้ไขตาม แต่เขาเล่าจากเรื่องจริงเลยแฟนผมก็ได้ยิน ตลกก็จริง แต่มันคือเรื่องจริง ช้อนในห้อง มีคันเดียวก็พอ อ้าวทำไมถึงมีคันเดียว แค่เวลากินข้าวเหนียว ไอ้หนึ่งซดผมก็หยุด เอาทำไมไม่ซื้อมา3 อันก็มันไม่มีพี่อ๊อฟแต่ทำยังไงมันต้องแบ่งปันไง โอ้โห ถ้วยก็มีถ้วยเดียว เอาแล้วไอ้ ปลาร้าสับอะไรทำไงก็ใส่ถุงพี่อ๊อฟ ชีวิตนี้มันไม่จำเป็นจะต้องมีอะไร เยอะแยะจนเกินไป บางทีผงซักฟอกยังไม่มีเลยสไลด์ไม่มีเงินซื้อเอาแล้วทำยังไงอ่ะ เอาน้ำเปล่าแช่ไว้ก่อน พอมีอะไร ทำกินก็เอาไปล้างก็แค่นั้นเอง ผมก็ถามว่าเอาแล้วปลานิลที่เราได้มาเรา ทำยังไง ก็ต้มกับหม้อข้าวเลยพี่อ๊อฟ เอาแล้วมันจะสุกเหรอ พอได้อยู่นะสุกอยู่พี่โอ้โห เอา ว่ากันไป จริงๆผมอยากให้คนอย่างโน้ตเนี่ยมาเล่า เรื่องราวชีวิตของตัวเอง ในช่องของผมนะแต่ว่าโน้ตไม่ขอเอานะครับ เห็นไหม บางอย่างโน้ตก็ไม่พร้อมที่จะอยากเอาเรื่องราวของตัวเองมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังแต่เล่าผ่านผมมาดีแล้วแหละ ผมจะได้มาแชร์และมาเล่าให้ทุกคนฟัง สุดยอดนะครับเรื่องราวของโน้ตเนี่ย ผมคุยกับโน้ตเนี่ยผมรู้สึกมีความสุข แล้วก็รู้สึกว่า ทุกคนคนไหนที่มีบ้าน มีรถ ที่ยังพอแก้หนี้สินได้แต่ก็ไม่พร้อมจะแก้ คุณดูโน้ตนะครับ เมื่อก่อนเคยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยออกเงินสดด้วย ทุกวันนี้ได้ขี่จักรยานนะครับ โน้ตบอกว่าจักรยานมันก็ไปถึงเหมือนกันพี่อ๊อฟ ขนาดลมยางไม่มีผมยังขี่มันไปถึงโรงงานเลย สุดยอดเลยนะครับ ถ้าไม่คิดจะหนีปัญหา เดินหน้าสู้อย่างที่พี่ออฟบอกอ่ะผมว่ามันต้องประสบความสำเร็จแหละ ใช่คำนี้ถูกต้อง สุดยอดว่ะ เรื่องราวของ โน้ตเนี่ย เท่าที่ผมเจอมาก็ ว่าหนักแล้วแต่โน้ตก็ยังหนักกว่านะครับ แต่ที่สำคัญก็อดห่วงไม่ได้เพราะว่าโน้ตตัวคนเดียว ชีวิตนี้มันต้องเดินหน้าต่อไป พี่น้องก็อย่างว่าแหละโน้ตก็เล่าให้ผมฟังว่าเขาได้ แฟนได้อะไรหมดแล้ว แล้วอย่างเขาก็ไม่พอกินด้วยทั้งนั้นถ้าผมกลับไปขอความช่วยเหลือจากเขามันก็จะกลายเป็นภาระ นี่แหละครับ มันเลยทำให้ใครหลายๆคนเลือกที่จะไม่กลับบ้าน แล้วก็ไม่ยอม เป็นคนยากไร้ ที่อยู่ข้างถนนนะครับ ผมเคยถามนะว่าทำไมลุงไม่กลับบ้านไม่กลับ เพราะว่าไม่อยากไปรบกวนพี่น้องหลายคนมากความคิดเหมือนโน้ตเลย ผมก็บอกกับโน้ตว่าโน้ต ถ้าเป็นไปได้ เราเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะ พี่ไม่อยากเห็นเราไปนอนตามข้างทางแล้วตามสถานีรถไฟ ครับพี่อ๊อฟ ผมพยายามจะ ตั้งใจเลิกพนัน เพราะว่าอายุผมก็เริ่มเยอะแล้ว ถ้าผมมีเงินขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมไม่อยากจะไปหาพี่อ๊อฟ อยากไป คุยกับพี่อ๊อฟสักครั้งหนึ่งเพราะว่าผมก็ติดตามพี่อ๊อฟมานานพอสมควรแต่ไอ้ที่ไม่ค่อยได้ดูคลิป ก็คือเน็ตไม่มี ถ้าให้เขาแชร์ให้ผมก็ได้ดูคลิปของพี่ไม่เป็นไร ถ้าพี่มีโอกาสได้ไปแถวนิคมอุตสาหกรรมบางพลีเดี๋ยวพี่จะไปเยี่ยมเรา เราว่างไหม ว่างครับถ้าพี่มาพี่มาเลย คนอย่างผมอ่ะ หาเจอได้ไม่ยากหรอก เพราะว่าคนไม่มีอะไรจะเสียแล้วแต่ถ้าคนที่เขา หวังในศักดิ์ศรีน่ะพี่อาจจะหาเขาไม่เจอนี่คติ สุดยอดนะครับ มันต้องคิดได้อย่างนี้แหละ แต่ในตอนนี้ความคิดของเขามันจะอยู่ในระหว่างชั่งใจแต่ผมเองก็ให้คำแนะนำนะครับ ในวันหนึ่งอ่ะ ถ้าผมไปทำธุระแถวนั้นผมจะต้องไปหาโน้ตอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโน้ตด้วยแล้วก็ ให้กับทุกคนที่ฟัง คลิปในวันนี้ด้วยนะครับ คุณท้อคุณไม่ เหลือใคร คุณหมดจากพนันเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณดูโน้ตไว้นะครับ ใช้ชีวิตลุ้นวันต่อวัน ได้กินก็ดีไปไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เราเป็นคนทำมันเอง เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ ต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับ อย่างที่โน้ตเป็นอยู่ ทุกคนก็นำไปปฏิบัติใช้ได้นะครับ ก็อยู่กับเงินที่เรามีนั่นแหละอย่าอยากได้เพิ่ม มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะครับผม โอเคนั้นผมต้องขอจบเรื่องราวของโน้ต ไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ลากันไปด้วยบรรยากาศที่สดใสนะครับก็ขอให้ใจทุกคนสดใสเหมือนบรรยากาศ อย่างนี้นะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ